อรุณสวัสดิ์จากแม่ฮ่องสอนครับชาวชาวชิทุกท่านทุกคนนะครับเดินทางเดินเที่ยวเดินชิม ตอนนี้อยู่ในโหมดของการเดินเที่ยวนะฮะ ก่อนที่เราจะไปค้นหาว่าภาพวิวนี้อยู่ที่ไหนนั้น ก่อนอื่นวันแรกของเช้าวันแรกนั้น เราควรจะขึ้นมานมัสการ พระธาตุดอยกองมูเพื่อเป็นสิริมงคลในการมาเยือนถิ่นแม่ฮ่องสอนเมืองสามหมอกแห่งนี้นะครับ ทุกคนครับ ถึงแม้ว่าพระธาตุดอยกองมูนั้นจะอยู่ในตัวเมืองก็จริงนะฮะ แต่ทางขึ้นก็ค่อนข้างชัน และก็มีทางเลี้ยวหักศอกอยู่ด้วยนะครับ ทุกคนต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันนะครับ ใช้เกียร์ต่ำนะฮะ ทุกคนครับตอนนี้ก็จอดรถบนวัดพระธาตุดอยกองมูเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินไปไหว้พระธาตุด้านหน้ากันนะฮะ จากลานจอดรถนี่สองข้างทางนะฮะก็จะมีร้านขายของอยู่เพียบเลยนะครับ ซื้อของฝากของที่ระลึกเสื้อผ้ากันได้นะฮะ ตรงนี้นี่ก็มีสติกเกอร์โปสการ์ดด้วย ช่วงนี้ต้องใส่หน้ากากกันหน่อยนะครับ เพราะว่าที่แม่ฮ่องสอนนี่เขาไม่มีผู้ป่วยโควิดเลยนะฮะ เราเป็นแขกผู้มาเยือนก็ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัย ในช่วงโควิดด้วยนะฮะ วัดพระธาตุดอยกองมูนั้นสร้างโดยนาย จองต่องสู่และภรรยานะฮะในปีพศ สองพันสี่ร้อยสาม ซึ่งจะตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่สี่นะครับทุกคนเพื่อบรรจุพระธาตุของพระโมคคัลลานะ ซึ่งพระโมคคัลลานะนั้น เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธองค์นะครับ เป็นเอตทัคคะนะฮะหรือเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านการเป็นผู้มีฤทธิ์มากนะครับ ตรงนั้นก็มีบูชาระฆังด้วยนะฮะ ส่วนเจดีย์องค์เล็กนะครับ สร้างโดยพญาสิงหนาถราชาเจ้าเมืองคนแรกของแม่ฮ่องสอนนะฮะ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับรัชกาลที่ห้านะครับ โดยเดิมวัดนี้ชื่อว่าวัดปลายดอยนะครับ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อไปตามสถานที่ตั้งเป็นวัดพระธาตุดอยกองมูนะฮะ โดยคำว่ากองมูนั้นแปลว่าพระเจดีย์นะครับ เพราะฉะนั้นมีพระเจดีย์อยู่บน ดอยก็เลยได้ชื่อว่าวัดพระธาตุดอยกองมูนะครับ
ทำไมมันสบายวะ
และด้านบนนี้ก็มีวิหารหลวงพ่อทันใจด้วยนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะหลวงพ่อทันใจกันครับ หลวงพ่อทันใจนั้น องค์ท่านเป็นพระประจำวันเกิดของผู้เกิดวันจันทร์นะครับทุกคน ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ ใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาไหว้ขอพรจะทำให้สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ในเวลาอันรวดเร็วนะฮะ เรามาชมทัศนียภาพและวิวทิวทัศน์ด้านนอกกันนะครับ หลังจากเราไปสักการะไหว้พระธาตุและองค์พระเจ้าทันใจแล้วนะฮะ บนวัดพระธาตุดอยกองมูนั้นเป็นจุดที่ชมวิวเมืองแม่ฮ่องสอนได้อย่างสวยงามที่หนึ่งเลยนะครับ เราจะเห็นสิ่งนี้เลยนะครับทุกคนนี่ เห็นตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะฮะ สนามบินและวิวทิวทัศน์ด้านหลังนั้นเป็นภูเขาสลับซับซ้อน และหนองน้ำที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือหนองจองคำนะครับ หนองน้ำกลางเมืองแม่ฮ่องสอนนะฮะ ซึ่งจะอยู่ติดกับวัดจองคำและวัดจองกลางนะฮะ ซึ่งถนนคนเดินก็จะจัดขึ้นรอบๆหนองนี้เหมือนกันนะครับ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นี่ก็คือรันเวย์ของสนามบินแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งมีความยาวถึง สอง กิโลเมตรเลยนะฮะ โดยในช่วงที่ผมไปนั้นจะมีเครื่องบินของนกแอร์ที่บินมาจากกรุงเทพมาลงนะฮะ และตอนนี้ผมกำลังซูมให้เห็นหัวรันเวย์ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งสนามบินแม่ฮ่องสอนนั้นวางตัวในแนวตะวันออกตะวันตกนะครับ มีรันเวย์ สิบเอ็ด และ ยี่สิบเก้า นะฮะ โดยปกติเครื่องบินจะร่อนลงจากทางรันเวย์ สิบเอ็ด นะฮะ โดยวิวที่นักบินเห็นก็คือการลดระดับลงสู่ภูเขานะครับ มีนักบินท่านหนึ่งบอกว่าถ้าหอบังคับการสามารถมองเห็นดอยกองมูได้ การนำเครื่องลงที่สนามบินแม่ฮ่องสอนก็มีความปลอดภัยนะฮะ ดังชื่อของจังหวัดนะครับ คือเมืองสามหมอก หมอกนั้นเป็นปัจจัยที่จะทำให้เครื่องบินลงได้และลงไม่ได้นะครับ ซึ่งบางครั้งถ้ามีหมอกเครื่องบินก็ลงไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าระบบนำร่องแบบ ไอ แอล เอส Category สาม นั้น ทางแม่ฮ่องสอนนั้นติดตั้งไปหรือยังนะฮะ ทุกคนครับ และตรงนี้ก็มีร้านกาแฟนะฮะ ซึ่งมีเตาต้มน้ำสมุนไพร ดูแล้วน่ามานั่งผิงไฟในยามเช้าๆที่หนาวๆเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่ามานั่งจิบกาแฟชมวิวยามเช้าได้นะฮะ ถ้าดูจากรันเวย์ของสนามบินแม่ฮ่องสอนแล้ว ผมว่าด้านนี้คือด้านที่พระอาทิตย์ขึ้นเลยนะฮะ นี่คือด้านทิศตะวันออกนะครับ ดูสิฮะ ควันฉุยๆของการต้มน้ำร้อนในยามหนาวๆนี่มันดูช่างอบอุ่นเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปหาอะไรกินหน่อยนะครับ ตื่นเช้ามานี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยครับทุกคน มีหลายคนถามเข้ามานะครับว่าการเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวนั้น รู้สึกเหงาไหม อันนี้ผมว่าขึ้นกับปัจจัยของหลายคนนะฮะ บางครั้งก็มีหลายท่านที่อาจจะรู้สึกเหงาบ้าง รู้สึกว่าฉันมาทำอะไรอยู่คนเดียวในที่ที่มีคนเยอะแยะ แต่ไม่มีใครรู้จักฉันเลยสักคน แต่ จริงๆแล้วถ้าเราลอง ทำความรู้จักกับคนรอบข้างแม่ค้าพ่อขายหรือคนท้องถิ่น อันนี้ความเหงาของเราก็จะหายลงไป หนำซ้ำการท่องเที่ยวคนเดียวบางทีเราจะต้องแก้ไขและตัดสินใจในการแก้ไขสถานการณ์บางอย่างเองคนเดียวนะฮะ เผลอๆมันๆซะจนไม่มีเวลาได้เหงาเลยฮะ ลองมาเที่ยวคนเดียวดูกันนะฮะ อ่าและข้างบนนี้มีร้านอาหารด้วยนะครับ ตื่นเช้ามายังไม่ได้กินอะไรเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมว่าจะมาสั่งอะไรกินซะหน่อยนะฮะ สวัสดีครับ มีข้าวผัดใช่ไหมครับ เอาข้าวผัดหมูจานหนึ่งนะครับ และนี่นะฮะร้านนี้วิวไม่ธรรมดานะฮะ ตอนนี้ก็ได้ข้าวผัดมาแล้วนะฮะ เท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท ร้านนี้เปิดปิดกี่โมงอะครับ
ประมาณหกโมงค่ะ
หกโมงเย็น
ค่ะ
แล้วตอนเช้าแล้วฮะ
เจ็ดโมงกว่าค่ะ
เจ็ดโมงกว่าก็กินได้แล้วเนาะ
ค่ะ
สี่สิบนะครับ
ค่ะ พริกน้ำปลานี่ค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
นู่นนู่นนู่น นู่นแบบไม้ นี่นี่นี่
<laughs> ทุกคนครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อืม ข้าวผัดร้านนี้อร่อยนะฮะ ข้าวนี่เซ็ตตัวเป็น เม็ดๆเลย เหลือตัวอย่างไว้ให้ดูหน่อยนึงนะฮะ นี่ อร่อยจนเผลอลืมให้ดูตอนก่อนกินนะฮะ ข้าวนี่เป็น เม็ดๆไม่เละไม่แฉะนะฮะ สี่สิบบาทเองครับ นี่อยู่ข้างบนดอยพระธาตุกองมูเลยนะฮะ ใครมาก็แวะฝากท้องที่นี่ได้นะครับ ไปกันต่อครับ ไปตามหาว่าภาพถ่ายนี้มันเป็นสถานที่แห่งไหนกันต่อดีกว่านะฮะ ผมว่ามองจากดอยพระธาตุดอยกองมูมาแล้ว ผมเห็นภูเขาสลับซับซ้อน อยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองไปตามดูนะครับว่าเป็นที่ไหนนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ สิบ นาทีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาตามหากันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ